อันนี้เรามาทวนกันหน่อยโรคประเภทที่สองคือโรคที่เกิดจากการเมาความเมาอาหาร แต่แรกโรคหิว นี่แต่โรคเมา สำหรับโรคชนิดนี้ก็มีสาเหตุมาจากการรับทานอาหารมากจนเกินไป เพราะอาหารอร่อยอร่อย นี่นะจ๊ะ จนกระทั่งรู้สึกอึดอัดและไม่สบายเนื้อสบายตัวเลยนี่เนาะ อาหารในยุคนั้นอร่อยมาก แล้วก็มีธาตุอาหารที่พอเหมาะพอดีที่ร่างกายต้องการด้วย พอไปถึงมันดูดซึมปั๊บย่อยสลายปุ๊บออกมาเป็นกายที่สวยงามเลยเออนี่เนาะนี่ ปรับปรุงส่วนที่ขาดและตัดตอนส่วนที่เกิน เหลือในระดับสมมาตรหรือ symmetry ที่เกิดขึ้นว้าวนี่นะ เมื่อสมมาตรก็สมปรารถสมปรารถนาด้วย นี่เนาะ เนี่ยเพราะอาหารยุคนั้นอร่อยแล้วเป็นอย่างว่านี่นะดูไปเลยพูดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่ะเรามาตอนนี้เนาะ ตายแล้วเดี๋ยวกลัวรู้แล้วเอาไปทำกันนะสิ
อยากรู้
<laughs> ท่านก็พึงจำไว้ว่าเราต้องเป็นกายมหาบุรุษภายในเดียวกันก่อนนี่ นี่ ดีไหม นี่นะ <laughs> โรคประเภทที่สามซึ่งถือเป็นโรคชนิดสุดท้ายของยุคหน้านี่นะ ที่จะมาเบียดเบียนผู้คนที่เกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั่น คือโรคชรา อย่าลืมว่าแม้ไม่มีคนแก่นะ กายภายนอกเนี่ย ไม่ได้แก่ไม่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่โรคชรานี่ ชราธรรมโมหิอะไรอะไรนะจ๊ะชรังอนัตติโตหลับไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> พระลูกชายหลับไปแล้ว <laughs> ซึ่งโรคชนิดนี้กำลังจะเข้าไปสู่กายมหาบุรุษภายในเออโอ้จะไปก่อนเลยนะเนี่ย ถือเป็นโรคประจำขันของมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกับโรคหิวอาหาร ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดยุคใดสมัยใด มนุษย์ก็ต้องเป็นโรคนี้ด้วยกันทุกคน แต่แม้อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ในยุคนั้นจะยืนยาวถึง แปดหมื่น ปีเท่านั้นเอง แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าทุกคนจะหลีกเลี่ยงโรคชราลงไปได้ ซึ่งโรคชราในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้นไม่ได้หมายถึงวัยชรา หรือโรคที่ทำให้คนกลายเป็นคนแก่และแล้วก็ตายอย่างที่นักเรียนหลายๆคน อืมเข้าใจ เพราะยุคนั้นคนแก่จะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่เพียงคนเดียวโอ้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่เห็นคนแก่ เสียใจเออเอาหมดโอกาสได้เห็นคนแก่ นี่นะเออนี่ เพราะฉะนั้นเมื่อวันเวลาแห่งวัยได้ล่วงเลยผ่านไป จนมาถึงช่วงเบื้องปลายของชีวิต สังขารร่างกายของมนุษย์ในยุคนั้นก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆเช่นจากที่เคยมีเรี่ยวแรงหรือมีกำลังมากเนี่ย คล้ายๆภายนอกยังเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่ข้างในเนี่ยระโหยโรยแรง คล้ายๆครูไม่ใหญ่วันนี้นี่เนาะ จากที่เคยมีเรี่ยวแรงหรือมีกำลังมากก็จะเริ่มมีกำลังลดน้อยถอยลงไปเป็นต้น แต่ถึงแม้คนที่จะเข้าสู่วัยชรา จะมีกำลังหรือเรี่ยวแรงที่ลดน้อยถอยลงไปก็ตาม แต่ถึงกระนั้นสภาพร่างกายภายนอกกลับดูไม่มีความแตกต่างจากคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวเลย คือสิ่งที่เธอเห็นกับสิ่งที่ฉันเป็นมันไม่ตรงกันเออนี่นะ เออ เอาไม่ตรงกันเห็นข้างนอกว่าโอ้โห สดใสปิ้งแต่ข้างในเนี่ยระโหยโรยแรงนี่นะ ตามทันมา พูดง่ายๆว่าคนในยุคนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับชาวสวรรค์ กล่าวคือเวลาที่เทวดาองค์ไหนใกล้จะหมดบุญหรือใกล้จะจุติ สภาพร่างกายก็ยังคงดูเป็นปกติไม่ได้เหี่ยวย่นแต่อย่างใด แต่จะมีอาการให้เห็นก็แค่รัศมีกายเศร้าหมองหรือเหงื่อออกตามรักแร้เป็นต้น เหงื่อนี่นะปฏิกูลไม่เคยมี ในชาวสวรรค์ แต่มามีตอนปลาย ตอนหมดบุญใกล้จะหมดบุญ พอถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนภพภูมิหรือถึงเวลาจุติกายที่เป็นทิพย์ก็จะแวบหายไปในทันที ซึ่งช่วงบั้นปลายชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นั่นแหละ เออเข้าใจไหม อืมตามทันไหม ความอัศจรรย์ลำดับที่สามก็คือ เรื่องชีวิตการครองเรือน นี่นะจ๊ะ ครองเรือน นี่นะจ๊ะ ชีวิตการครองเรือนเอาพรุ่งนี้ดีไหม อ่าสักนิดนะสำหรับชีวิตการครองเรือนคนในยุคนั้น ผู้หญิงที่มีอายุเข้าสู่ปีที่ห้าร้อยโอ้โห ก็ต้องอีกไม่นานเท่าไหร่ก็ห้าร้อยปีแล้วโอ้